สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฟังผีก่อนนอนคืนนี้ เราอยู่กับเรื่อง โรงแรมร้างสึนามิหลอน ประสบการณ์ที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เกิดขึ้นตอนสมัยที่เราไปเข้าค่ายตอนเรียนอยู่มัธยม เหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งครับ ทางภาคใต้ ตอนที่พวกเราเดินทางไปถึงค่ายนั้น ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทางคุณครูก็ให้พวกเราทำกิจกรรม แทบจะตลอดทั้งวัน แต่เรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้น ตอนเวลากลางคืนพวกเราและเพื่อนๆครับ ประมาณ10คน ต่างก็ชวนกันไปที่โรงแรมร้าง ซึ่งว่ากันว่าในช่วงที่เกิดเหตุสึนามินั้น โรงแรมแห่งนี้ได้ถูกเอาศพไปพักไว้ที่นั่นหลายสิบศพเลยครับและค่ายที่เราพักอยู่นั้น ก็อยู่ไม่ห่างจากโรงแรมดังกล่าวด้วย และภายในคืนนั้นนะครับ พวกเรา จึงแอบคุณครูออกมาจากค่ายเพื่อพากันไปเล่นผีถ้วยแก้วณโรงแรมร้างดังกล่าวบรรยากาศรอบค่ายระหว่างที่เราเดินไปนั้นช่างเงียบสงบเส้นทางที่เดินไปก็ดูน่ากลัว พอพวกเราเดินไปถึงภายในโรงแรมครับ ต้องบอกได้เลยว่า มันดูหลอนมากๆยิ่งโดยเฉพาะช่วงเวลานั้น เป็นช่วงเพิ่งเกิดภัยพิบัติสึนามิไปได้ไม่นานด้วยอาคารยังคงมีคราบของน้ำท่วมติดอยู่ รวมถึงต้นไม้บางต้นก็ตายและเหี่ยวแห้งพวกเราอาศัยไฟฉาย ที่ติดตัวมานะครับ แล้วพากันเดินเข้าไปจนถึงภายในตัวอาคารของโรงแรม ที่มืด เงียบ วังเวงอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเราเดินไปถึงภายในโรงแรมนะครับพวกเราก็หาทำเลที่ดูเหมาะสม แล้วก็นั่งลง เพื่อนคนหนึ่ง ก็เอาแผ่นกระดาษที่ทำเป็นตารางผีถ้วยแก้วมากางลงตรงนั้นและจากนั้น ก็เริ่มทำพิธีโดยพวกเพื่อนๆนั้นต่างนั่งล้อมวงกัน มีแสงไฟฉายส่องอยู่ 2-3 อันนะครับ ส่องไปที่กระดาษ ตอนนั้น เรากลัวทั้งผี และกลัวทั้งคน ก็เลยนั่งดูอยู่เฉยๆและทันใดนั้นเอง พลางสายตาก็คอยสังเกตดูไปรอบๆบริเวณ ดูตรงจุดที่เพื่อนๆนั่งกันบ้าง ในใจตอนนั้น อยากจะชวนเพื่อนๆกลับค่ายใจจะขาด ปากก็เลยบอกกับเพื่อน ที่นั่งล้อมวงเล่นผีถ้วยแก้วกันว่า เฮ้ยเพื่อน รีบๆเล่น แล้วก็รีบๆกลับเถอะวะ เราออกกันมานานแล้ว ครูจับได้ ถ้าครูจับได้นะ เราโดนกันแน่ๆเลย แต่เพื่อนๆก็ไม่สนใจนะครับเพื่อนๆนะครับก็เริ่มเล่นผีถ้วยแก้วกัน ทุกคนต่างเอานิ้วไปแตะบนแก้ว โดยเพื่อนคนหนึ่งพูดเชิญผีเข้ามาในแก้ว และผ่านไปสักพักนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แก้วก็ไม่ขยับ เพื่อนอีกคนเลยพูดว่า เฮ้ยเพื่อน หรือว่าผีแถวเนี้ย เป็นคนต่างชาติเขาเลยไม่เข้าใจกับคำพูดที่เราเชิญเขามาลงในแก้ว และเพื่อนที่เป็นคนเชิญผีนะครับ เมื่อได้ยินดังนั้นก็เปลี่ยนมาใช้เป็นภาษาอังกฤษพูดเชิญผีเข้ามาในแก้วอีกครั้งและครั้งนี้นะครับไม่ต้องรอให้ทันพูดจบแก้วก็เริ่มขยับ ช้าๆไปทั่วกระดานทันทีเพื่อนๆนะครับ ต่างก็ตั้งคำถาม ถามไปยังถ้วยแก้ว แต่ถ้วยแก้วนั้น ก็ยังวนบนกระดาษอย่างช้าๆอยู่อย่างนั้นตลอดด้วยความที่เราอยากกลับเต็มที่แล้วครับ ก็เลยบอกเพื่อนๆว่า เฮ้ยเพื่อน กระดาษน่ะมีแต่ภาษาไทย เขาคงอ่านไม่ออกละมั้งเพราะเขาเป็นผีคนฝรั่ง ลองถามอะไรก็ได้ที่ให้เขาตอบเป็นตัวเลขดูสิ เผื่อเขาจะตอบได้นะ เพื่อนในกลุ่มนะครับที่เล่นผีถ้วยแก้วอยู่ ก็เลยพูดเป็นภาษาอังกฤษถามว่ามาเที่ยวที่นี่กันกี่คน และทันใดนั้น แก้วก็หยุด และเลื่อนไปช้าๆที่ตรงเลข4ตอนนั้นนะครับ เราเริ่มกลัว เลยถามเพื่อนว่า มีใครดันแก้วหรือเปล่า ทุกคนที่เล่นอยู่นะครับต่างพากันส่ายหน้ากันทั้งกลุ่มเพื่อนคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นนะครับ ก็ไม่หยุดเพียงแค่นั้นได้ถามต่อไปว่า แล้วตายกันกี่คน เท่านั้นละครับ แก้วก็เลื่อนวนไปทางกระดาษด้านล่าง แล้วมาหยุดที่เลข3ทุกคนมองหน้ากันแล้วถามต่อว่า ตอนนี้ ยังห่วงคนที่รอดไหม พอถามคำถามจบนะครับ เราก็ได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ข้างหลัง เลยหันไปดูครับ เราเห็นเป็นคนต่างสัญชาติ3คน เป็นผู้ใหญ่ และเด็กอีก2 คน สภาพตัวเปียก ผิวซีดขาว นั่งยองๆร้องไห้อยู่ครับ เมื่อเห็นดังนั้นนะครับ ผมเลยได้ร้องลั่น แล้วก็โดดไปนั่งข้างๆเพื่อนคนหนึ่ง แต่ก็น่าแปลกนะครับ ที่เพื่อนในกลุ่มนั้น ไม่มีใครเห็นเหมือนผมครับ เพื่อนที่เล่นอยู่นะครับ ต่างแตกตื่น เอามือออกจากแก้วโดยลืมเชิญวิญญาณออก แล้วก็รีบเก็บกระดาษ เก็บแก้วเพื่อกลับไปยังค่ายทันที พวกเราทั้งกลุ่มนะครับ ต่างพากันลุกขึ้นมาจากที่นั่ง และก่อกลุ่มกันเดินออกมา จากโรงแรมร้างแห่งนั้น ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พอเดินมาได้สักพัก ทั้งหมดในกลุ่มนะครับ ก็ต้องถึงกับขนลุกซู่ เมื่อรู้สึกว่า เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่รอบๆตัวเรา ตอนนั้นนะครับ ผมเดินอยู่ตอนท้ายของกลุ่ม ได้หันกลับไปมองด้านหลัง ก็เห็นเป็นเงาของคน ซึ่งประเมินด้วยสายตา น่าจะมีมากกว่า20เงา ที่กำลังเดินวนเวียนอยู่ในโรงแรมร้างแห่งนั้น และพอสักพัก เงาพวกนั้นนะครับ ก็เหมือนจะวิ่งเข้ามาหาทางพวกเราด้วย พร้อมกับเสียงดัง เสียงกรีดร้อง เสียงรอยเท้า เหมือนคนกำลังวิ่งหนีตายอะไรสักอย่าง พวกเราตอนนั้น ได้แต่ยืนตะลึง และแน่ใจว่าที่เห็นนั้น มันต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เงาเหล่านั้นนะครับได้วิ่งกูกันมาทางพวกเราพร้อมกับเสียงเอะอะโวยวายซึ่งเท่าที่ฟังดูนะครับเงาเหล่านั้นที่วิ่งกูมาทางพวกเราพร้อมเสียงเอะอะโวยวาย ซึ่งเท่าที่ฟังดู เหมือนพวกฝรั่งมากกว่าเป็นคนไทยพวกเราตอนนั้นที่ได้ยินเสียงดังกล่าวเห็นภาพดังกล่าวเริ่มแขนขาอ่อนแรงไปหมด มันกลัวชนิดหัวใจแทบจะหยุดเต้นเลยทีเดียว แล้วจู่ๆก็มีเพื่อนในกลุ่มซึ่งดูว่าจะคุมสติได้ดีกว่าใคร เขาได้ท่องบทสวดมนต์ออกมาครับ พวกเราเวลานั้น ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยช่วยกันท่องบทสวดมนต์ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นผีฝรั่งหรือผีคนไทย หรือผีศาสนาใด และเขาจะฟังบทสวดมนต์เรารู้เรื่องหรือเปล่า พวกเราก็ช่วยกันสวดอย่างเสียงดังเลยครับ แต่เชื่อไหมครับ กลุ่มเงาที่เห็นวิ่งมาทางเรา อีกไม่นานก็จะถึงตัวพวกเราแล้ว แต่เชื่อไหมครับ จากบทสวดมนต์ที่ได้ท่องไปดังกล่าวทำให้กลุ่มเงาต่างๆ ที่กำลังวิ่งเข้ามาหากลุ่มเรานั้น ค่อยๆจางหายไปในอากาศ ทีละคนสองคน และเวลาผ่านไปไม่นาน เหมือนทุกอย่างจะดูเงียบสงบลง และกลับกลายเป็นความเงียบสงบไปทั่วบริเวณนั้นแทน จากนั้น พวกเราต่างก็ไม่รอช้า พากันเดินกึ่งวิ่ง รีบหนีออกมาจากโรงแรมร้างแห่งนั้นในทันที แต่ในระหว่างทางที่เราเดิน เราจะได้ยินเสียงฝีเท้า เหมือนคนเดินตามหลังมาตลอด เลยหันหลังกลับไปดู เราก็ต้องตกใจแทบล้มทั้งยืนครับ เพราะสิ่งที่เห็นนั้น เป็นคนต่างชาติ3คนครับ ที่เห็นในโรงแรม เขาเดินร้องไห้ตามพวกเรามา โดยคนที่เป็นผู้ใหญ่ จูงมือเด็กทั้งสองคน ตามมาด้วย เราจึงหยุดเดินเพราะก้าวขาไม่ออกแล้ว และร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว เพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ก็หันหลังกลับมาดูเรา และทุกคนก็ต้องหยุดเดินเหมือนเรา เพราะเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ เห็นสิ่งเดียวกับที่เราเห็นคือชาย และเด็กฝรั่งที่เดินตามมาจนทำให้เพื่อนในกลุ่มที่สวดมนต์ได้ เริ่มสวดมนต์เป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นไทยว่า อย่าตามมา ที่จะไปไม่ใช่ที่ของพวกเธอ ไปอยู่ในที่ของพวกเธอเถอะ เราจะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ และเมื่อพูดจบ ร่าง3คนที่เราเห็นนะครับ ก็ค่อยๆหันหลังกลับ และเดินจากไปในความมืด พร้อมกับเสียงร้องไห้ ที่ค่อยๆเบาลงเบาลง จนเงียบไปในที่สุด และจากนั้น พวกเราก็จับมือกัน แล้วรีบเดินออกจากโรงแรม เพื่อให้ไปถึงค่ายให้เร็วที่สุด และเมื่อถึงค่ายนะครับ พวกเราก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ ให้แก่อาจารย์ หรือเพื่อนคนอื่นได้ฟังแม้แต่คนเดียว เพราะต่างกลัวว่า ถ้าอาจารย์รู้เรื่อง พวกเราจะโดนทำโทษ ที่พากันแอบหนีออกจากค่ายยามดึก และยังไปลองดีในโรงแรมร้างอีกต่างหาก และนี่ ก็คือประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ โรงแรมร้างสึนามิหลอน ถ้าชอบ ถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง ฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับ และสำหรับคืนนี้ ฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดี ครับ